มันมีข่าวว่าเราใส่ชุดไปงานงานนึงแล้วก็ในวันเดียวกันใบเตยเขาก็แต่งชุดนี้ไปด้วยในงานวันเกิด
เออเลยกลายเป็นที่จับตามองว่าใส่ชุดไปเหมือนกันอะไรอย่างนี้
อ๋อปูก็เห็นรูปแล้วแต่เอาจริงๆไหมก็ไม่แปลกนะ เพราะ ในวงการบันเทิงมันแบบงานมันมีหลายงานแล้วตัวพวกเราเตรียมชุดมาบางครั้งมันก็ใส่บังเอิญเหมือน
เออ เออ อืม
แต่โอเคใส่สวยก็ดี
อ่าแต่เราเห็นแล้วเราไม่ได้นอยใช่อะไรอย่างงี้
ไม่อยู่แล้วค่ะจริงๆเป็นเรื่องปกติมากเฉยๆค่ะผู้หญิงทุกคนสวยกันคนละแบบแต่สวยกันทุกคน
ใส่ออกมาไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เหมือนกัน
ครั้งต่อไปก็ต้อง
เอาจริงไหมปูไม่ค่อยจะเม้งเรื่องอะไรอย่างงี้ค่ะจริงๆ
เออ
คนเราสวยคนละแบบถ้าเกิดเรามานั่งคิดเล็กคิดน้อยว่าอุ๊ยชุดเราต้องไม่เหมือนคนอื่น
อืม
ยากเพราะว่าสำหรับปูใส่แล้วรู้สึกสบายใจรูปออกมาสวยก็โอเคแล้ว
แต่พอเราใส่ชนกันแล้ว feedback กลับไปว่าทุกคนชมมาที่เราอะไรอย่างงี้
อ๋อ feedback ไม่ทราบไม่ได้ดูค่ะ
อืม
เห็นแต่ในสื่อเฉย
หลายคนก็มีการเปรียบเทียบอะค่ะพี่ปู
ไม่เป็นไรมันเป็นเรื่องปกติเพราะว่าแต่ว่าถามว่าได้อ่านได้คิดไหมปูไม่ค่อยได้อ่านอะไรอย่างนี้อยู่แล้วค่ะเราพึงพอใจกับสิ่งที่เราทำทุกวันทุกวันก็พอแล้วอย่างอื่นไม่ต้องใส่ใจ
เอามาเปรียบเทียบวันนี้ปูกลัวกระแสไหมครับจากแฟนคลับเขาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่อย่ากดเราเลย <laughs> เขาไม่รู้อ่ะ
เราไม่เกี่ยว
เราอยู่ของเรา
แต่ว่าแล้วก็อย่าไปโกรธเขาเลยเขาก็ไม่รู้ ไม่คิดอะไรมากอยู่แล้วค่ะเป็นเรื่องปกติของวงการบันเทิงอยู่แล้ว
ไม่ได้ผิดที่เรา
ไม่แล้วก็ไม่ได้ผิดที่เขาด้วยนะขอย้ำ ค่ะ
มีโอกาสชนกันได้เนาะ
ใช่เป็นเรื่องปกติจริงๆถ้าเกิดรู้ถ้าเกิดเปิดอยู่ในหนังสือพิมพ์สื่อบันเทิงก็เห็นบ่อยๆ
อืม
แล้วบางครั้งมีชุดบังเอิญเหมือน
บังเอิญ
ใช่ in trend ไง
เออ